ดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันค่ะ สาธุขอให้ผลบุญกุศลที่คมพันทำส่งผลต่อ FC ทุกท่านส่งผลต่อครอบครัวคมพันทุกคน แล้วก็ให้พบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้น้องแมวน้องสุนัขน้องกระต่ายคมพันตลอดปลอดภัยค่ะสาธุค่ะ มาค่ะป้าดอกค่ะ มาเร็วมาเร็ว ฮะ วันนี้เป็นอาจารย์ ใส่นี่ไหมใส่นี่ไหม ใส่ไหมใส่ เอามาใส่ลูกเอาใส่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  ใส่ด้วยกัน โมทนาสาธุ ข้าวเยอะ
ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา อภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
ตาเป็นยังไงตาลุกติ
<laughs> ลุกแล้วค่ะเอามาว่าได้
ย้ายเด้
พระอาจารย์
เอาอยู่เนาะ
พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้าง